โอ้ย ไปคำไปคูนเด้อบาดเนี่ย ถ้าลูกพระหลานไปคำไปคูน เฮ็ดเฮียนไม่ใช่หยาเต็ม
ตอนนี้กำลังทำพิธีกันเลยเนาะค่ะ ขึ้นบ้านใหม่กันเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ของมีครบเลยเนาะค่ะ เป็นหาเป็น
กัน เอาเรียบร้อยแล้ว
แล้วเราจ้าเนี่ย
เออ
ไปถามได้ไหมก็
เออถามมามึงตัว
โอ้เสียงแซ่บๆมาหลายผู้หลายคนมาอย่างวนเวียนอ้อมหาบกระดอนก้อนกระตา ให้ถุงยามหิวถึงของมาคุยป่ามาแท้ตั้งแต่สาย
โอ้ยพวกผู้ข้าก็มาจะไก่อยู่นั่นละมาจะพูด มาจากบ้านเมืองมันคำพ้องแดนอบอุ่นเมืองมั่งคั่งสมบูรณ์อดีตการก่อนจี้ว่ามีแล้วสิทุกจนข้าว่าคนทั้งพี่ได้มีการเฮ็ดบ้านใหม่เกิดมีความเหลี่ยมใสมาค้ำคุ้นให้ลูกเต้าอยากเศร้าอย่างพักเย็นของจำเป็นขนมาให้แนวใดบ่เขินขาดยาประหลาดลาดเล่ามาคุ้นคำให้มังมีหุ่นตัว
โอ้มาฟังว่าแต่นอคำที่มาคุณคำขอโทษน้ำจะปล่อยแฟงเบาเสียงแห้งจะเกียดแค้นขอน้ำเจ้าผู้เที่ยวจร ให้ขอว่านถามถวนในขบวนหนึ่งได้อีหยังมาแหน่ หรือหากว่ามาแว่พักเล่นหาแนวใดมันบ่มีสำหรับพ่อพาม
โอ้ย พากันแนวหามาต้อน พากันแนวอาหามาต้อน ลูกหลานหาบหิวขนมาพร้อมกูสุอัน แม่
ได้มาบ้านนอกคุกเกิงผ้าสมเบิงดวงดาวเป้าบอกมาไว้ไว้ได้อีหยังมานำพร้อม
ได้มาเบิดถูกต้องแหลูกท่องมองลูกกัว มีปินเพชรปักหัวขอเอาตัวมายกใกล้สิพ่อได้แน่บ่นอ บ่ท่านบ่ท่านบ่ท่าน เออเหยียบขึ้นให้เขาล่างให้
ก็ครับพากัน
เขาจะล่างให้เอาขาบาขึ้น
กวงก็ครับพากันกวง
มี
รับเช็คก็ได้ ว่าเป็นหยังรับเช็คได้
พี่ไปพี่ไปสิบซอย
เพราะว่าแบบเรียนสิบพันได้อยู่ปะนะ
เอาฮะนี่
กวงกวง
ผมก็ได้บอกได้ว่าได้ว่า
เอาละ
ผมถือไปด้วย มันบ่มีไปไป เอาล่ะเอา บ่ตีเอาตีบ่ตี
เอายับออกไปมันยับออกไปให้เขาล่างทุนนึงอีก ยับมันไปอยู่นี่ก่อน ยับมาอยู่นี่ก่อนยับมาอยู่นี่ก็ได้เออ
แพทไปใส่ละแพทแพท แพทอุ้มลูกมาล่างทำไมแพท
ล่างไหม
เอาเลยยืนอยู่หันละบ้านนี่ เรายืนอยู่หันละสิพาขืนบ้าน เออ เหยียบขันหนึ่ง ไว้แห้ง
ยกขาขึ้นมา
เงินหมื่นแรงมาห้องอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
ขันหนึ่งอยู่ขันหนึ่งอยู่
เหยียบขันสอง เงินแสนแรงมาเขา เหยียบขันสาม สร้างมาเต้าแรงมาโฮม เหยียบขันสี่ ข้าสีตาสาแรงมาซอยเหยียบเข้าไป เหยียบขันหา เจ็บป่วยไข้เฮือนนี่บ่มี
เฮ้ย
เอ้ย เออ
อันนี้เพิ่นกำลังจุดธูปจุดเทียน ไหว้ถึงคุณพระรัตนตรัยกันเนาะจ้ะ
จ้า เอา เอายับเขาไม่ยินแล้วพาเขาไป เอา
ไว้ความ
เอาคนนี้ละ
หลังจากที่ทำพิธีขึ้นบ้านแล้วเนาะค่ะก็เป็นเวลา อาหารเนาะค่ะ อุดมสมบูรณ์เนาะค่ะพี่น้อง
เอาย่ายเขากินเขา
แรงกันเลยกินกับลาบ